และตอนนี้นะคะปอนก็อยู่ที่บูธ
ครับ อืม
SUZUKI ค่ะ
ครับ
เทเด
นี่ตัวนี้ก็คือเป็นรถรุ่นใหม่ที่เพิ่งเปิดตัวไปไม่นานเลยนะครับสำหรับตัว Suzuki Swift
รุ่นอะไรคะพี่น้ำมนต์
Suzuki Swift นะครับตัว GL นะครับ GL Max Edition นะครับ
นี่ที่อยู่ข้างๆปอนกับพี่น้ำมนต์ตอนนี้เปิดตัวภายในงาน
ครับ
Big Motor Sale 2020 ด้วย
ใช่ครับแล้วก็เป็นรถที่นำมาขายที่แรกเลยนะครับหลังจากที่เพิ่งเปิดตัวไปนะครับโดยที่รุ่น GL เนี่ยครับตัวนี้เป็นตัว GL ที่มีการปรับแต่งด้วยดีไซน์ด้านหน้าภายนอกใหม่ทั้งหมดเลย
ค่ะ ปรับเปลี่ยนรูปโฉมใหม่
ใช่ครับเป็นรุ่นปรับโฉมของตัว
ใช่ไหมคะ
Suzuki Swift นะครับในรุ่นตัว GL Max Edition ด้วยชุดชิ้นหน้าแบบใหม่นี่นะครับ
ปอนเชื่อว่าคนที่ชมจากทางบ้านหรือว่าชมจากออนไลน์แบบดูคลิปอะไรแบบนี้ปอนเชื่อว่าเอ้ยอาจจะแบบลังเลตัดสินใจอยู่อยากจะมาดูจริงๆที่งานเดี๋ยวปอนเราบอกคร่าวๆก่อนว่ามีอะไรที่เปลี่ยนแปลงไปบ้างดีกว่าพี่น้ำมนต์
ครับ อืม ครับ ได้เลยครับ
เริ่มที่ด้านหน้าเมื่อกี้พี่น้ำมนต์บอกอะไรนะคะ
ครับ ก็เนี่ยครับจะเป็นชุดชิ้นหน้าด้านหน้าแบบใหม่เป็นตัวชุดสปอยเลอร์นะครับที่มีช่องด้านล่างแล้วก็กระจังหน้าแบบใหม่นะครับ
ตรงนี้ ปอนว่าเขาจะมีความดูเท่ขึ้นเนาะถึงแม้จะเป็นรถที่แบบเป็นรถเล็กแต่ว่าก็ยังมีความเท่มีความดุดันขึ้นใช่ไหม
ใช่ครับ อืม ใช่ครับก็คือเป็นตัวของตัวที่เป็นตัว Swift GL Sport อะนะครับแต่ก็คือเป็นการปรับโฉมใหม่ที่เป็นตัว
ค่ะ
GL Max Edition นะครับนี่แล้วก็มีสติกเกอร์ตกแต่งรอบคันนะครับ
โอ้ย นี่เขาดีตรงนี้ปอนชอบดูดิเห็นไหมเขาจะมีสติกเกอร์
ก็จะเพิ่มความให้รู้สึกแบบสปอร์ตโฉบเฉี่ยว
สปอร์ตโฉบเฉี่ยว
แล้วก็รับกับชิ้นหน้าที่ไล่มาเป็นซุ้มล้อสีดำนะครับนี่ก็คือจะวิ่งยาวรอบคันกับสเกิร์ตด้านข้างนะครับ
ค่ะ อ๋อมีสเกิร์ตตรงนี้ด้วยที่เพิ่มขึ้นมาใช่ไหมคะ
นี่ ใช่ครับ แล้วก็เป็นสัญลักษณ์ Max Edition นะครับตัวนี้ก็คือเป็นการตกแต่งรอบคันสวยงามเลยทีเดียว
ความสปอร์ตมากยิ่งขึ้นความเท่มากยิ่งขึ้นปอนจะบอกนี้เกริ่นไว้ดีกว่าว่า
อืม
ดูผ่านอันเนี้ยมันก็ได้ระดับหนึ่งแต่อยากให้ทุกคนมาดูในงานจะได้เห็นกับตัวว่าเห็นกับตาตัวเองว่ามันเท่ขึ้นขนาดไหนแล้วก็มาลองนั่งด้วยว่าเอ๊ะข้างในนั่งแล้วเป็นยังไงบ้าง
ครับ ใช่ครับ อืม
ขับแล้วเหมาะกับฉันหรือเปล่า <laughs> อะไรแบบนี้
ใช่ครับเพราะภายในงาน Big Motor Sale ของเราเนี่ยครับมีโซน
ค่ะ
Test Drive ด้วยนะครับเดี๋ยวไว้ให้ปอนพาไปชมพาไปลอง
เดี๋ยวปอนอาสาสมัครไป test drive ให้ดู
ใช่ให้ ไปลองขับให้เลยครับว่าแต่ละรุ่นของเราที่เราสนใจภายในงานเนี่ยให้สมรรถนะเป็นยังไงในโซน
ขับขี่แล้วรู้สึก feeling ไงบ้างแบบผู้หญิงตัวเล็กๆขับรถเล็กๆแบบนี้ยิ่งปอนจะบอกว่าช่วงนี้เขากำลังฮิตเนาะขับแบบรถในกรุงเทพรถติดๆจอดรถง่ายด้วย
Test Drive ด้านหลัง อืม ใช่ครับ
สาวๆนะชอบจริงๆผู้ชายก็ขับได้ใช่ไหมคะ
เป็นรถที่แบบแล้วก็ค่าตัวสบายกระเป๋าด้วยนะเพราะว่าตัว GL Max รุ่นนี้นี่ราคาถูกมากเลยนะครับ
ถูกต้องค่ะราคาเพียง 541,000 บาทพี่น้ำมนต์
ใช่ครับ
ซื้อแบบไม่ต้องคิดเยอะ
ใช่สบายสบายเลยครับ
ซื้อให้สักคันได้ไหมคะ
เอาสีอะไรเดี๋ยวต้องพาไปดู
อยากได้สีใหม่อะค่ะ
อ๋อเดี๋ยวต้องพาไปดูสีใหม่สีใหม่มีแน่นอนแต่ตอนนี้เรามาดูดีไซน์ต่อนะครับในด้านของด้านหลังก็คือตัว
อ่ะได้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  ได้เลยค่ะ ได้ค่ะ
GL Max Edition เนี่ยจะมีการปรับใหม่เลย
อุ๊ย เขามีอะไรตรงนี้มาใหม่หรือเปล่า
นี่ครับใช่เป็นสปอยเลอร์ด้านบนนะครับก็คือเป็นสปอยเลอร์หลังเพิ่มความเป็นสปอร์ตพร้อมกับเสาอากาศแบบครีบฉลาม
ค่ะ
shark fin ด้านบนด้วยนะครั้บก็จะเป็น
นี่แบบนี
ลุคที่เพิ่มความเป็นสปอร์ตที่เพิ่มมากขึ้นนะครับนี่
ใช่ ให้ความมองแล้วด้วยดูเป็นรถเล็กที่แบบเป็นอีโคคาร์ที่ยังดูมีความเท่ด้วยใช่ไหม
ใช่ครับก็คือเป็นสปอร์ตอีโคคาร์ที่ถือว่าขึ้นชื่อแล้วก็เป็นรุ่นที่ได้รับความนิยมของทางค่าย
ค่ะ
SUZUKI นะครับ
ใช่เพราะว่าจริงๆปอนจะบอกว่าถ้านึกสำหรับตัวปอนนะปอนเป็นผู้หญิงใช่ไหมคะถ้านึกถึงค่าย
อืม ครับ
SUZUKI สำหรับปอนก็จะนึกถึงสวิฟ
ใช่ครับเพราะว่าสวิฟเนี่ยเขาครองความเป็นอีโคคาร์ที่ขายดีที่สุดในตลาดนะครับก็เป็นรถที่วัยรุ่นนิยมนำมาแต่งกันทั้งหนุ่มๆสาวๆเลยนะครับก็เป็นรถที่ถือว่าสวยงามให้สมรรถนะการขับขี่ที่ดีแล้วก็เครื่องยนต์ขุมพลัง
เพราะว่าแบบ อืม ค่ะ เห็น ท้องถนนเยอะมาก
Dual Jet ที่ประหยัดน้ำมันให้กำลังสูงด้วยครับ
ใช่พี่น้ำมนต์
ครับ
เมื่อกี้ปอนเล็งเห็นละ ตรงท่อทำไมเขามีตั้งสี่รูอะไรแบบเนี้ย
นี่ไงครับนี่ก็คือสัญลักษณ์ของตัว GL Max Edition นะครับก็คือจะเป็นการดีไซน์เพิ่มความสวยงามแบบท่อคู่แยกออกสองฝั่งนะครับในตัวโฉมที่เป็นตัว
เฮ้ย ดูดีเท่อะ
Swift รุ่นนี้นะครับก็คือจะเป็นชุดที่เป็นปลอกหุ้มแบบท่อไอเสียแบบสแตนเลสนะครับแล้วก็รับกับชิ้นสปอยเลอร์สเกิร์ตด้านล่างที่เป็นดีไซน์แบบใหม่สี่ช่องนะครับเพิ่มความสวยงามที่เพิ่มมากขึ้นนะครับ
แบบนี้ สี่ ช่องสี่รูไปเลย ค่ะ นี่นะด้านหลังมีทั้งตรงนี้ที่เพิ่มขึ้นมาตรงเสาฉลามใช่ไหมคะเขาเรียกกัน
ใช่ครับ shark fin เสาอากาศครีบฉลาม
แล้วก็ด้านล่างท่อไอเสีย
ครับ
กระเถิบไปอีกดีกว่าค่ะพี่น้ำมนต์
ครับนี่ครับมาเรื่อยๆนะครับ
กระดึบกระดึบกระดึบมาตรงนี้เดี๋ยวเราจะพามาดูด้านในด้วยดีกว่า
ใช่ครับเนี่ยภายในครับ
เดี๋ยวปอนจะขออาสาสมัคร
เรียนเชิญครับเนี่ยครับเรียนเชิญเลยครับ
ขอบคุณค่ะคุณผู้ชาย
ครับ อื
นี่นะคะมาดูด้านในกันนะสำหรับสวิฟนะคะว่าเป็นยังไงภายในก็อย่างนี้กระทัดรัดนะสำหรับทั้งผู้หญิงก็ได้จริงๆปอนพอสวิฟไปบางคนคิดว่ารถเล็กผู้ชายจะขับไม่ได้จริงๆปอนก็ว่าผู้ชายก็ขับได้ทรงเขายังดูมีความเป็นสปอร์ต
ม ครับ ครับ อืม
ยิ่งเป็นแบบโฉมใหม่แบบนี้ยิ่งเท่ขึ้นด้วย
ใช่ครับ
นะคะภายในจะเป็นแบบนี้อันนี้ก็จะมีตัวที่เป็นปุ่มปรับฟังก์ชันต่างๆตรงพวงมาลัย
ครับ
นะคะอันนี้ก็จะเป็นโซนที่แบบ
ชุดควบคุมเครื่องเสียงครับ
ฟังเพลงเครื่องเสียง FM อะไรต่างๆอันนี้ก็เป็นโซนปรับแอร์อะไรแบบนี้นะคะ
ครับ
เกียร์เบาะเท่
หัวเกียร์หุ้มหนังเบาะผ้านะครับ
ๆตืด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 แอร์ก็จะอยู่มีแอร์อยู่ตรงนี้นะคะตรงกลาง
แล้วก็ ครับแล้วก็ชุดหน้าปัดที่เป็นเรือนไมล์นะครับก็คือเป็นดีไซน์หลักๆที่ก็คือเป็นตัวของ
นี่ค่ะ
Swift ที่ถือว่าได้รับความนิยมมาพอสมควรนะครับนี่แล้วก็เด่นเรื่องตัวนี้ครับเรื่องระบบเรื่องการทรงตัวด้านล่างนะครับก็คือถือว่าเป็น
จริง ตรงไหนคะพี่
ESP นะครับเป็นระบบที่ถือว่า
เขาเป็นระบบช่วยในเรื่องของอะไรคะพี่น้ำมนต์
ช่วย รักษาเสถียรภาพในการทรงตัวครับก็คือปกติเนี่ยระบบพวกนี้จะมีอยู่ในรถที่มีราคาสูง
แต่สวิฟคันนี้
ให้มานะครับก็ถือว่าเป็นระบบที่ทำให้ผู้โดยสารและผู้ขับขี่เนี่ยมีความปลอดภัยในขณะขับขี่ที่เพิ่มมากขึ้นเป็นระบบ
เฮ้ยอะ โอ้โห
Electronic Stability Control นะครับโปรแกรมใช่ครับ
จิ๋วแต่แจ๋ว ใช่ไหมจิ๋วแต่แจ๋วนะคะใครนะคะที่อยากมาดูจริงๆดูผ่านอันนี้ก็ได้เป็นอีกหนึ่งทางวันนี้วันแรกนะคะยังเหลืออีกหลายวันมากตั้งแต่วันที่
ครับ ครับ
21 ไปจนถึงวันที่ 30 ใครอยากมาดูแบบเห็นกับตาจับกับตัวให้เห็นว่าเป็นยังไงมาได้เลยนะคะที่ไบเทคบางนาค่ะทุกคนแบบเดินทางสะดวกสบายมาก
ครับ ครับ ใช่ครับ รถไฟฟ้า BTS ถึงเลยนะครับที่สถานีบางนานะครับ
หรือว่าจะขับรถมาที่จอดรถก็เยอะนะคะหรือว่าจะเป็นรถสาธารณะก็เดินทางมาง่ายมากๆนะคะ
ครับ ใช่ครับ
นี่ไปต่อแล้วอันนี้เรามีสวิฟ
ก็เนี่ยเดี๋ยวให้ดูสีใหม่ที่แบบว่าเออ
ขอโฉบไปดูสักนิดนึงได้ไหม
ถ้าปอนชอบบอกพี่
พี่จะซื้อให้
พี่จะให้ดูว่าสีใหม่น่ะมันจะเป็นสีอะไรนะนั่นก็คือเป็นตัว
อ๋อ ปัดโถ
Swift ที่เป็นตัว GL Max Edition นะครับก็คือจะเป็นสีน้ำเงิน
ค่ะ
สีใหม่
อุ้ยพี่น้ำมนต์สวยอ่ะ
นี่สีนี้ก็จะสวย
ดีอ่ะดูดิ
ถือว่าก็คือจะเป็นสีที่แบบว่า ให้ความ
มันสะดุดตา
ใช่สะดุดตาและดูเป็นสปอร์ตที่เพิ่มมากขึ้นนะครับนี่ก็แล้วแต่คนชอบจะชอบโทนสีแดงหรือชอบเป็นสีน้ำเงินตัวนี้ก็ถือว่าเป็นสีใหม่ที่ทาง
ใช่ ค่ะ
Suzuki ได้นำมาใส่ในตัว Swift ที่เพิ่งเปิดตัวนะครับใน GL Max Edition
ใช่แล้ว ค่ะอยากจะบอกว่าเห็นผ่านกล้องอะไรแบบเนี้ยว่าสวยแล้วของจริงสีสวยเด่นยิ่งกว่านะคะมาดูได้แต่ยิ่งไปกว่านั้นพี่น้ำมนต์แบบอันนี้ก็เป็นรถเล็กปอนอยากแบบอยากดูรถให้ที่บ้านอะไรอย่างเงี้ยอยากได้รถแบบ
ครับ
feel แบบครอบครัวอะไรแบบนี้บ้างได้ไหมคะ
ครอบครัวเรา
ก็ได้ค่ะ
ได้ ได้โอเคโอเคครับนี่ครับตัวนี้ก็คือจะเป็นตัวรถที่เป็น
ก็ได้ค่ะ
crossover นะครับเป็น
ค่ะ
crossover แบบ3แถว7ที่นั่งที่ถือว่าเป็นรุ่นที่เพิ่งเปิดตัวใหม่ไม่นานของ Suzuki แล้วก็เป็นรุ่นที่
อืม ค่ะ ได้รับความนิยมมาก
มากครับหลังจากเปิดตัวไปไม่นานก็มียอดจองนะทะลุไปที่ 1,500 คันแบบรวดเร็วมากถล่มทลายเนื่องจากว่าเนี่ยครับอย่างที่บอกมันเป็นรถ
ถล่มทลายอ่ะ
crossover ที่เป็น 3แถว7ที่นั่งในราคาค่าตัวที่คุ้มค่าคุ้มราคา
ค่ะ เท่าไหร่คะ
779,000 บาทนะครับ
พี่น้ำมนต์หารง่ายๆ700,000เอาตีไป700,000กว่าบาทแต่เป็นรถยนต์ที่เป็นสามแถวเจ็ดที่นั่งเป็นรถครอบครัว
ครับ ใช่ก็คือได้หมดเลย
ง่ายๆ นั่งได้แบบสบายๆถือว่าราคาคุ้มค่ามากๆนะ
อืม ใช่ครับแล้วก็เป็นรถที่ดีไซน์ค่อนข้างสวยงามนะครับแล้วก็เป็นการปรับโฉมเพิ่มที่จากตัวเดิมที่ Suzuki เคยมีตัว Ertiga นะครับตัวนี้ก็จะเพิ่มเป็น
ค่ะ
XL7 นะครับซึ่ง 7 ก็คือ
อืม
7 ที่นั่งนั่นเอง
อ๋อเจ็ดนี่เขามาจากเจ็ดที่นั่ง
ใช่ครับนั่งได้ 7 ที่นั่ง 3 แถวนะครับก็คือตัวรถเนี่ยจะมีการ
เป็นยังไงบ้างคะ
ยกสูงจากตัว Ertiga เดิมเล็กน้อยนะครับเพิ่ม
อ๋อเผื่อแบบขับไป
ลุยน้ำท่วมในกรุงหรือว่าขับเดินทางเข้าป่าสมบุกสมบันในรูปแบบของ
ลุยๆหน่อย ค่ะ
crossover ได้เพิ่มมากขึ้นนะครับตัวรถก็จะเป็น
สวยจัง
ดีไซน์แบบใหม่ดีไซน์เพิ่มความสวยงามด้วยชุด
ค่ะ
ไฟหน้าแบบใหม่ชุดสเกิร์ตรอบคันนะครับก็คือจะแตกต่างจากตัว Ertiga ค่อนข้างชัดเจนนะครับ
ค่ะนี่และอยากจะบอกว่าทุกคนนอกจากจะสวยขนาดนี้ราคาคุ้มค่าขนาดนี้แล้วเขายังมีส่วนลดให้ด้วย
ครับ
สำหรับชุดแต่งมีส่วนลดให้สูงสุดถึง 10,000 บาทค่ะทุกคนและดอกเบี้ยก็แบบสบายๆมากเพียง
อืม ครับ
1.89 เท่านั้น
ครับก็คือดอกเบี้ยถือว่าน้อยมากนะครับสำหรับรถใหม่แล้วเป็นรถที่ถือว่าได้รับความนิยมค่อนข้างดีเลยทีเดียวสำหรับ Suzuki XL7 รุ่นนี้นะครับ
ใช่แล้วค่ะ มาดูด้านในสักนิดนึงได้ไหม
ได้ครับมาเลยครับ
นี่มาดูด้านในสักนิดนึงจะให้ดูว่า
ครับด้านใน
มันกว้างขนาดไหนดีกว่า
ใช่ครับเนี่ยครับก็คือตรงนี้ด้านหน้าจะเป็นเบาะหน้านะครับ
นี่นะคะ ปองขอนั่งแล้วกัน
เบาะหน้าที่จะเป็นเบาะที่เพิ่มความสะดวกสบายในการขับขี่ที่เพิ่มมากขึ้นนะครับ
ปอนจะบอกว่ามันเวลานั่งอ่ะปอนรู้สึกว่า มันสูงใช่ไหมคะแล้วรู้สึกนั่งสบายอ่ะ
ใช่ใช่ครับ แล้วเบาะก็ปรับขึ้นได้ด้วยนะครับจะปรับสูงต่ำได้ตามสรีระของผู้ขับขี่นะครับ
ใช่ป่ะ เหมือนเรานั่งเก้าอี้แบบสบายอ่ะ
ครับก็เหมือนกับว่าเราขับรถ
ใช่ไหมเป็นทรงแบบ
crossover ที่มันจะมีทัศนวิสัยที่สูงกว่ารถเก๋งโดยทั่วไปให้มุ่มมองที่กว้างมากขึ้น
ใช อ๋อเพราะว่าปกติปอนขับรถเล็กด้วยใช่ไหม
รถเตี้ยรถซิ่ง
อ๋อ
<laughs> ประมาณนี้นะครับ
ซึ่งตอนนี้ก็เป็นรถครอบครัวก็แบบขับสบาย
ใช่เป็นรถครอบครัวที่อำนวยความสะดวกมากขึ้นและพระเอกสำคัญก็คือด้านหลัง
ตรงไหนคะ
นี่นะครับประตูมันจะเปิดได้กว้างนะครับ1 step 2 step 3 step นะครับ
หู
เปิดได้กว้างแล้วก็เข้าได้ง่ายง่ายขึ้น
เผื่อ คือเผื่อมีผู้สูงอายุอยู่ที่บ้านอะไรแบบเนี้ยก็คือบางครั้งประตูมันเปิดได้น้อยเนาะก็ขึ้นลำบาก
ผู้สูงอายุใช่ครับ ก็ขึ้นลงลำบาก
หรือเก็บของเผื่อเราจะพับเบาะเก็บของ
ได้ด้วย ใช่เพราะว่า
มันก็เปิดกว้างมากยิ่งขึ้น
อำนวยความสะดวกอย่างที่บอกก็คือ3แถวไงแถวที่2แล้วก็สามารถเลื่อนเป็นแถวที่3ได้ด้วยนี่นะครับแถวที่2มันก็ปรับเลื่อนได้นะครับ
ค่ะ แถวที่สามได้ นี่เดี๋ยวปรับให้ดู
นี่ครับก็คือเนี่ยระยะได้สูงมากเลยทีเดียวนะครับระยะชิดสุดเพื่อเพิ่มไปด้านหลังกับ้
โอ
ระยะที่ถอยเราไปก็จะเป็นระยะที่เพิ่มมากขึ้น
ก็คือสามารถปรับได้ตามการใช้งาน อยากจะแบบคนนั่งก็ได้
ใช่ครับ
อยากจะเก็บของก็ได้นะคะ ใครสนใจนะคะมาได้เลยนะคะ
ครับ
ภายในงาน Big Motor Sale 2020 นั่นเอง จริงๆ ยังมีอีกหลากหลายรุ่นใครอยากจะชมรอติดตามได้
ครับ
รุ่นต่อไปปอนกับพี่น้ำมนต์จะพาไปดูรุ่นไหนนะคะ รอติดตามได้เลยค่ะ
ครับติดตามกันได้ครับ